วันนี้ทีมงาน โฟร์ ที พาท่านผู้ชมมาสวนอินทผลัมอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่าสวนเนี่ยดีและเด็ดอย่างไรครับ สวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวกับท่านผู้ชมด้วยครับ
ดิฉันชื่ออรสาเขมพฤกษ์นะคะ สวนนี่ชื่อสวนอินทผลัมสามพี่น้องสุพรรณบุรี อยู่ เอ่อ ตำบลตลิ่งชัน อำเภอเมือง จังหวัดสุพรรณบุรีนะคะ
เท่าที่ทราบมาก่อนที่เราจะรู้จักกันเมื่อปีที่แล้วเนี่ย
ค่ะ
ก็ดูแลอินทผลัมซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ในสวนนี้
ใช่ใช่ค่ะ มีทั้งบาฮี มีทั้งอัมเอ็ด แต่ส่วนใหญ่เป็นบาฮีประมาณ ยี่สิบ ต้น อัมเอ็ด สองต้นนะคะ แล้วก็โคไนซี่เพิ่งปลูก แล้วก็บาฮีแดงหนึ่งต้น อย่างเงี้ยค่ะ
เห็นบอกว่าปีที่แล้วเนี่ยบางช่วงเนี่ยก็ประสบความผิดพลาดนิดหน่อย
ค่ะใช่ใช่ค่ะ ในผลผลิตก็คือว่าปีที่แล้วเนี่ยระยะผสมเนี่ยมันสั้นด้วยประมาณ ยี่สิบ กว่าวัน
ครับ
แล้วช่วงนั้นน่ะเรายังใหม่สำหรับพืชอินทผลัม
อ่าฮะ
ในการให้ปุ๋ยอย่างเงี้ยเราอยากจะเน้นอินทรีย์ เราก็เลยให้ปุ๋ยหวานอะไรอย่างเงี้ยที่เป็นเคมีอ่ะน้อย
อืม
พอน้อยปุ๊บเนี่ยพอถึงช่วงเก็บผลผลิตเนี่ยรสชาติมันไม่ได้ พอไม่ได้ปุ๊บเราก็มาใส่ปุ๋ยเคมี
อืม
ซึ่งเป็นลักษณะที่เขาเรียกว่าปุ๋ยหวาน พอเราให้ปริมาณเยอะปุ๊บมันก็เลยผิวเนี่ยแข็งกระด้าง
ก็คือ
รสชาติจะหวานจริงแต่มันแข็ง
เล่าให้พี่น้องเกษตรกรฟังนะครับว่าความประทับใจก่อนใช้และหลังการใช้เนี่ยมันแตกต่างกันยังไง
อ๋อ ก็ได้มีโอกาสใช้ โฟร์ ที เมื่อประมาณสิงหาปีที่แล้ว ก็คือที่รู้สึกประทับใจก็คือที่ได้ใช้เนี่ยจากที่ตอนหน่อเนี่ยหน่อจะใหญ่มากอาจารย์ หน่อเนี่ยคนที่จองหน่อไว้ประทับใจมากหลังจากที่เขาได้มารับหน่อไปนะคะ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือส่วนที่ลำต้นจะแบบว่ารู้สึกใบเขียวลำต้นสมบูรณ์
อืม อืม
ใครที่มาชมสวนก็จะบอกว่าดินดีค่ะ <laughs> อย่างเงี้ยค่ะ
<laughs>
ประมาณนั้นค่ะ
หาหารู้ไหมว่าดินของฉันเนี่ยไม่ค่อยดีเลย
ว่า ไม่ดีใช่ดินไม่ดีเลยเป็นดินก้นบ่อแต่เราก็ใช้อินทรีย์วัตถุช่วย
<laughs> อ่า
แล้วก็ใช้ โฟร์ ที ช่วย แล้วก็เราใช้เลสคู่ด้วยค่ะ
ตัวนี้ด้วยนะครับใช้จุลินทรีย์ตัวอะมิโนเลส
ใช่ค่ะใช่ใช่ ตัวเลสค่ะ ช่วงที่ติดผลที่ผลผลิต
คู่กันเลยใช่ไหมครับ
คู่กันค่ะ แต่ใช้ตัวนี้น้อย
อืม
บางๆค่ะ
ตัวนี้นิดเดียว
ใช่ค่ะ
ตามที่แนะนำแล้วก็ตัวนี้กี่ซีซีครับ
ค่ะ ห้าสี่สิบประมาณสี่สิบ
ต่อน้ำหนึ่งถังสะพายหลัง
ใช่ยี่สิบลิตรค่ะ อาจารย์
ก็ฉีดกี่วันครั้งครับ
ก็ทุกเจ็ดวัน ไม่เกินสิบวัน
อื
บางครั้งก็ก็สิบวัน
ม เยี่ยมเลย
ก็มีช่วงหนึ่งที่เว้นไปก็คือช่วงที่หน่อใหญ่มากก็เลย ว่าเดี๋ยวจะลำบากตอนตัดหน่อ
เดี๋ยวมันจะกลายเป็นหน่อยักษ์
ใช่ แล้วก็เราจ้างคนมาเขาก็คิดค่าจ้างแพงขึ้น <laughs> เพราะว่าหน่อมันใหญ่
อ่าเพราะว่า ใหญ่ขึ้นนะ
ค่าหามค่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะเขาเพราะมันใหญ่มากเลยเขาเห็นเสร็จเขาบอกโอ้โหหน่ออย่างนี้จะยกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เพราะหน่อมันใหญ่มาก เราก็เลยห่าง
งั้นชะลอชะลอไว้ก่อนดีกว่าเดี๋ยวใหญ่ไปกว่านี้จะเป็นภาระ
ใช่ใช่ ใช่เราก็เราก็เลยเว้นแบบว่าสองสัปดาห์หรืออะไรอย่างเงี้ย
ผลผลิตที่ออกไปช่วงแรกๆสมัยก่อนนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ก็คือช่วงปีแรกก็คือปีที่แล้ว ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยเรายังไม่ได้ใช้ โฟร์ ที นะคะ เราเริ่มใช้เนี่ยประมาณเดือนสิงหาปีที่แล้ว
อืม
ช่วงนั้นเราเก็บผลผลิตไปแล้ว
อืม
ก็คือ แต่ละต้นเนี่ยมันเพิ่งออกประมาณปีแรก เพราะฉะนั้นก็คือจั่นน้อยก็ประมาณ สองร้อย สองร้อย
อืม
สองร้อย จั่นนะคะ ก็คือประมาณ ยี่สิบ ต้นที่เป็นบาฮี แต่อัมเอ็ดก็จะออกแค่ต้นละจั่นสองจั่น
อืม
เพราะว่ามันยังใหม่อยู่
มันยังใหม่อยู่ มันยังมันยังเพิ่งเริ่มสาว
อ่า ใช่ใช่ถูกต้อง แล้วปีนี้ก็คือจากที่เห็นผลผลิตจากที่เราใช้ โฟร์ ที มาต่อเนื่องก็คือจากที่ สองร้อย จั่น ปีนี้ก็จะประมาณ สี่ร้อย จั่น
หนึ่งเท่าตัว คุณพี่ฝากอะไรให้กับพี่น้องชาวสวนอินทผลัมนิดนึงครับกับการใช้ผลิตภัณฑ์ โฟร์ ที ครับ
ก็คืออันนี้สิ่งที่ประทับใจเนี่ยก็คือเรื่องของของรสชาติและสีของเขาก็จะเป็นสีที่ตรงตามสายพันธุ์ อันนี้จะสีสวยมากเลยนะคะ โดยส่วนตัวเนี่ยปลูกอันนี้ก็คือเราจะปลูกแบบทานเอง เพราะฉะนั้นเราอยากได้ความปลอดภัย
ครับ
เวลาเราไปหาลูกค้า
อืม
ลูกค้าก็จะถามว่าอันนี้คือปลอดภัยไหม เราก็จะตอบได้แบบเต็มปากเต็มคำว่า
มั่นใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย
ใช่ แล้วเราก็บอกว่าเราปลูกเหมือนเราทานเอง
อื
ลูกค้าก็จะประทับใจมาก
ม วันนี้ทางทีมงาน โฟร์ ที ต้องขออนุญาตลาคุณพี่เท่านี้นะครับขอบพระคุณครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ